สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับช่องสาระดีๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการลบแอปใน iPhone นะครับ หลายคนจะประสบปัญหาเวลาลบแอปใช่ไหมครับ ลบแอปแล้วมันก็จะลบไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ นี่นะครับ สมมุติว่าผมจะลบแอป ติ๊กตอก นะครับ กดแบบนี้ เอาแอปออกแบบนี้นะครับ ถ้ามันก็จะไม่ออกนะ มันจะขึ้นคำว่า เอาออกจากหน้าโฮมอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวดูใหม่นะครับ แตะค้างเหมือนที่เราจะลบใช่ไหมครับ มันก็จะมีเอาแอปออก มันจะไม่ออกนะครับ เอาออกจากหน้าโฮม สมมุติเราออกเนี่ย มันหายไปนะครับ แต่ว่า มันจะยังไม่หาย มันจะอยู่ในนี้ครับนี่ เวลานั้นเราก็ยังเข้าได้ปกติครับ เพราะว่ามันยังไม่ถูกลบนะครับ เนี่ย ทีนี้ถ้าเราจะเอาไปไว้หน้าจอคืนนะแค่แตะ แล้วก็เพิ่มไปยังหน้าจอโฮมครับ มันก็จะมาเหมือนเดิมนะครับ แต่เราไม่ได้จะอันนี้ใช่ไหมครับ เราไม่ได้จะย้าย แต่เราจะเอาออกนะครับ สมมุติว่าผมจะลบแอปเป๋าตังนะครับ มันก็ไม่มีให้ลบนะครับ นี่ ลบออก มันก็ไม่ออก มันจะขึ้นคำว่าเอาแอปออกจากหน้าจอโฮมแบบนี้เหมือนเดิมครับ ทีนี้มาดูวิธีแก้ไขนะครับ ว่าเราจะลบแอปออกยังไงนะครับ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนนะครับไปที่ เวลาหน้าจอนะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาหน้าจอ กดเข้าไปแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ จะเห็นคำว่าจำกัดเนื้อหาและความเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย ทีนี้ก็จะเห็นคำว่าสินค้าที่ซื้อใน iTunes และ App Store นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ พอเราเข้ามาแล้วก็จะเห็นการติดตั้งแอปการลบแอปนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันไม่อนุญาตนะครับ การลบแอปไม่อนุญาตนะครับ แล้วก็กดเข้าไปแล้วเราก็ กดเลือกเป็นอนุญาตแบบนี้นะครับ กดย้อนกลับ กดปุ่ม Home ได้เลยนะครับ ทีนี้ผมจะลองลบใหม่นะครับ ไปที่ ติ๊กตอก เหมือนเดิมนะครับ เอาแอปออกนะครับ นี่นะครับมันจะขึ้นคำว่าลบแอปนะครับ ที่แรกมันจะยังไม่มีนะครับ ถ้าเราต้องการลบเราก็กดลบแอปได้เลยนะครับ ผมจะลบดูนะครับ ปึ๊บ จะถามว่าคุณต้องการลบหรือไม่นะครับ ถ้าคือกดลบมันก็จะหายไปเลยนะครับ เราต้องเข้าไปโหลดใหม่อีกรอบนะครับ เนี่ยกดลบ ลบไปแล้วนะครับ มาดูในนี้ก็ไม่มีนะครับ นี่ไม่มีแล้วนะครับ เป็นการ ตั้งค่าเพื่อที่จะให้ ลบแอปใน iPhone ออกได้นะครับ ขอบคุณที่มารับชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่กำลังหาวิธีการลบแอปใน iPhone อยู่นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ